ไม่เลยมาหาน่องอีกเลยดิออกไปไม่รู้เขามง้างเลยนะบางเเลงมาได้เอาเเเเข่ามาหาน่องไอแม่บ้างหัวซักได้ลูกใช่ไหม ดึงมาได้ใส yeah. okay. yeah. ่แล้วอะไรนะจับดื้อจับบดื้อเอาช่างไม้เลยคะเมาใส่ลยก๊โอ้เน่น่นลูกลบ่เจ็บบ่เจ็บลูกลูเห็ดเองน่ะคอยนบอกว่าคอยลินลินยังก็ได้ มาดีเอ้ยมามา่ลูกลงมาไว้ลงมา,วา,วามไมามว้นั่นะไแ่งประตูเย้ยเล้ไเดีกก็ ก e. yeah. yeah. yeah, ็ผมผัดน้อยนิดก็ขึ้นไปตากลงเลยมาเย้ยเย็นมาลูก เห็นยังไงนะไพ่ถุงเองก็เป็นบ่น้องหายไปขอนัข้างน้องไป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 โอ้ยมีตุ๊ดยังว่ายยังว่ายยังลูกว่ยยังบอกแถวว่ายแถามาไว้แน่แถวเอ้ยมาเอาดีแน่เด้อบอกได้ไหมควักควักมาพี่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  มาบีมาบีมาบีบอกหน่อยน้อยเฮ้พ่อแม่ักเห็ด

ê, chát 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 đi chát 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 Gửi chát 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 ơi đi giọt chát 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 đi chát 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 đi chát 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 ba,

จนได้สอดคาเขามาสิ่กเอ้ยใครอ้ยดีว่ายากมอ้ยดีว่าหยากในกล่ยากอ็มในกล่ยากอ็มๆนี่น่าลึกนะ